อร่อยมาก สุมาเถอะเจ้า อิ่ม เป่าเป้ยหม่าล่าในวันที่ฝนตกทุกคน น่ากินไหม
น่ากินมาก
โอ้น่ากิน อันนี้บล็อกต้มให้นะคะ เสียดายบล็อกไม่ได้มากินด้วยอ่ะ ถึงเวลาเลิกงานของแกแล้ว แล้วก็วันนี้แกมีธุระนิดนึง ก็เลยอยู่ต่อไม่ได้นะคะ ทุกคนค่ะ มันน่ากินมาก อันนี้รากบัว หมูสไลด์ มีกุ้ง หมึกกรอบ ต้มเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ หันควันก็เจ้า ขอจิ้มน้ำก่อนเลย ชื่นใจ น้ำจิ้มงามีแถมไปให้ทั้งเซตใหญ่เซตเล็กนะคะ โอ้ ขอใจมือนะเจ้า ใครได้ที่ถูก อันใหญ่ต่อบ้าน ว้าว เห็ดหูหนูขาวค่ะ เทเลยนะทุกคน แล้วน้ำซุปก็จะนัวขึ้นทุกคนจ้า เห็นไหม เห็นไหม อร่อยมาก สุมาเถอะเจ้า ต้องก้อยๆกินนะคะ ไม่งั้นมันจะแก๊สนะคะ อิ่ม มันอลูลัม หวาน เออ